สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้พบกับผมลุงหนอมบางนอน Channel ทางช่องลุงหนอมบางนอนนะครับ ก็วันนี้ผมหยิบเรื่องราวของบอนครก หรือบอนช้างลากอันดามัน หรือว่าบอนข้างเรือนนะครับ เอามาฝากท่านกัน ทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ชมอยู่นะครับ สำหรับบอนช้างลากอันนี้ก็มีด่างนะครับ ใบนี้มีด่างนะครับ ได้มาใบนี้มีด่าง แล้วก็เลี้ยงจนว่ามีใบใหม่ขึ้นมาครับ ใบใหม่ขึ้นมาก็มีด่างครับ อนาคตจะด่างขนาดไหน แต่ใบเนี้ยมีด่างครับ ขึ้นมาก็เป็นบอนช้างลากอันดามันนะครับ สวยมากครับ ดูด่างเขาสวยมาก สวยจริง ๆ ครับ เป็นด่างเหลืองที่สวยจริง ๆ และก็งดงามมากนะครับ ก็เรียกบอนช้างลากอันดามันนี่มีเห็นไหมครับ มีให้ท่านได้ชมกัน กับบอนช้างลากหรือว่าบอนครกนะครับ ไข่เขากินได้นะครับ ไข่เขากินได้ บอนชนิดนี้ นี่ให้ชมลำต้นนะครับ ลำต้นก็ไม่ขี้เหร่ครับ สวยนะครับ ก็ชมกันกับช่องลุงหนอมบางนอน Channel นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ